สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแน่กับฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้แอนพามาดู Next Gen รุ่นสปอร์ตค่ะขับ 2 ราคาตัวรถที่ 974,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เรามาดูว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างสวยมากๆเลยคันนี้นะคะ สีดำนั่นเองค่ะ มาดูเลยกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า V6 Raptor เลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าค่ะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ built-in พร้อมไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย และมีห่วงลากจูงมีแผ่นกันกระแทกสีแดงนะคะ ด้านล่างเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านบนให้แอนหน่อยค่ะ ด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ๆเลยนะคะ สันจมูกเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็โลโก้นะคะ เป็นรูปกระทิงสีแดงๆเลยสวยมากๆเลยค่ะครอบไฟนะคะ เพิ่มความหล่อเข้าไปค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ ยกถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ เปลี่ยนปีกนกด้วยนะคะ ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ 6 นิ้วค่ะ เป็นซุ้มล้อ wide นั่นเองนะคะ ส่วนซีรีส์ยางค่ะ 33คูณ12.5 R 20 Offset -24 เลยค่ะ บันไดข้างค่ะ เปลี่ยนใหม่เป็นของ TWI ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะดำตัดแดงแล้วก็สติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกลายเองนะคะ แล้วก็มีครอบนะคะ แก้มข้างด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 ชิ้นใส่กันสาดเรียบร้อยราวหลังคาใส่เพิ่มเป็นสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ roll bar ด้านท้ายค่ะ เป็นของ Hamer นั่นเองนะคะ เป็นแบบ เหล็กคู่เลยนะคะ แล้วก็ตัดกันกับสีแดงนะคะสวยมากๆ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย สติกเกอร์ด้านท้ายเป็นคำว่า Ranger นั่นเองค่ะ มีบันไดข้างนะคะ เหยียบขึ้นจับหยิบของได้เลยนะคะ ไฟท้ายใหญ่มากๆ เป็น full เลยนะคะ full ไฟท้าย LED นั่นเองนะคะ จะเห็นเด่นได้ชัดเจนมากๆ ข้อฝาท้าย FORD นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงด้าน ใต้ครอบฝาเนี่ย ก็จะเป็นทำเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ใส่ตัวอะคริลิกเพิ่มเป็นคำว่า Ranger นะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ เป็นของยี่ห้อ Hamer นั่นเองค่ะ ใส่ห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อให้รถดูหล่อแล้วก็ดูดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะ เพราะว่า แต่งแตกต่างมากๆนะคะ เพราะว่าชุดกันชนด้านหน้าเป็นของ Hamer และบันไดข้างเป็นของ TWI และใส่ซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อ Y นั่นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อแอนได้เลย 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านแล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านนะคะแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ